แฮมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่คลิปสอนเล่นเกม Blue Heater เอ้ย Blue Blue Heater นะครับไม่ใช่ Hater นะ Heat นะครับ Heat ที่แปลว่าความร้อน <laughs> Blue Heater 2 นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เอาล่ะหลังจากที่เราปราบ Night Stalker เรียบร้อยแล้วนะครับผม quest เราก็เสร็จไปแล้วใช่ไหมครับผมนี่เห็นไหมครับ แถบป่าสีเขียวตรงนี้ก็คือ quest เคลียร์หมดแล้ว ต่อไปนะครับเราจะไปลุยกันที่เขตป่าสีเหลืองอ่อนนะครับ สีเหลืองอ่อนนะเพราะว่ามีสีเหลืองเข้มอยู่ตรงข้างล่างด้วยนะครับ ถ้าผมพูดตรงไหนไม่ชัดผมขออภัยด้วยนะครับ พอดีแบบเป็นร้อนในในปากแบบหลายจุดหลายจุดมากนะครับ คลิปก่อนหน้านี้อาจจะลิ้นพันหรืออะไรบ้างก็อาจจะเป็นผลพวงจากตรงนี้นะครับ ผมต้อง <laughs> ขออภัยเอาไว้ก่อนเลยนะครับผม เอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน มาอัปเดตกันก่อนนะครับ อัปเดตกันก่อนว่าหลังจากที่หายไปเนี่ยหลังจากที่ปราบ Night Stalker ได้แล้วสังเกตไหมครับ ข้างหลังผม เฮ้ย ไม้คทานี่มันคุ้นๆนะ <laughs> ไม้คทานี่มันตัวที่ drop จากน้องสีเขียวจำได้ไหมครับ ตอนนี้ผม drop ได้สองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไม้คทาคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาอัปเดตต่อจากนั้นนะครับผม ระหว่างที่เล่นๆไปเนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผู้ใจดีนะครับ ผู้ใจดีคนหนึ่งมอบมอบชุด มอบสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาให้นะครับผมซึ่งน่ารักมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ จึ๊บมีด้วยกันที่เขาให้มานะครับ มีสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับผม scuba slime นะครับ scuba slime เป็นสลามที่สลามต้องการออกซิเจนด้วยเหรอ <laughs> เป็นสลามที่แบบดำน้ำนะครับผม ซึ่งน่ารักมากนี่ดูนะ เห็นไหมครับ น่ารักมากเลย อันนี้เขาให้มาหนึ่งตัวนะครับ ผู้ให้ก็คืออ่าคุณ Wolf แอล เอส นะครับผม หรือก็คือสลามม่วงของเรานั่นเองนะครับเขาเป็นสลามสีม่วง เขาให้เพื่อนสลามมาอยู่กับผมนะครับหนึ่งตัว และยังมีอีกครับผม นั่นคือตัวนี้ครับ Easter slime เป็นสลามแบบเหมือน bunny อ่ะ เป็นกระต่ายครับผม น่ารักมาก
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้แล้วแต่ละตัวแพงๆทั้งนั้นนะครับ บอกเลย <laughs> มูลค่าเยอะนะเนี่ย ที่ให้มาเนี่ยสองตัวแล้วนะครับ ต่อไปครับผมไม่เพียงเท่านั้น ให้ชุดมาด้วย ดูครับผมนี่ชุด มีชุดนางสาวศาลเจ้านะครับ กดใส่ปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นชุดแบบนี้เลย เฮ้ย นี่คืออวตารนะ อวตารนะครับ สามารถใส่ในช่องด้านล่างนี้มันจะปิดทับชุดหลักของเรานะครับ ทำให้ไม่ว่าจะเปลี่ยนชุดหลักเป็นอะไร มันก็จะคงรูปร่างนี้เอาไว้นะครับ อันนี้คือชิ้นที่สามที่เขาให้มานะ คนเดิมนะครับที่ให้มาเนี่ย ต่อไปชิ้นที่สี่ครับผมคือชุดนี้ครับผม ชุดซาเลียนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงลองใส่ดู เฮ้ย เท่นะครับ นี่เห็นไหม เหมือนชุดฤดูหนาวเลย น่ารักมาก แล้วผมก็ อ่า ก่อนจะไป ก่อนจะไปเดิน quest ต่อนะครับ เราก็ต้องมานั่งชิลๆอยู่ในบาร์นะครับ นี่ในโรงเตี๊ยมในบาร์ตรงนี้นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะ มีเพลงชิลๆให้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำ quest ประจำวันกันด้วยนะ ใครที่ เข้ามาเล่นแล้วก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนจะเริ่มเมาแล้วดูหน้าตา ไม่ใช่นะนี่ อันนี้น้ำเขียวนะครับ อ่า น้ำเขียวแฟนต้านะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไป quest กันต่อนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะใส่ชุดใหม่เลยนะครับ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกครับผม ผมไปที่เมืองแสงแดด ผมก็เจอคาถาที่เขาขายถูกๆนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ผมก็เลยซื้อมานะครับผม เป็นคาถาเลเวลสิบ เลเวลสิบแปดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่สามารถสวมใส่ได้หรอก เห็นไหมครับ มันจะต้องมีเลเวลสิบแปดก่อนนะครับ เลยใส่ไม่ได้เนาะ แต่ว่าดูเลเวลผมนะครับ เลเวลผม สิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้น ใกล้แล้วนะ ใกล้จะสวมใส่ได้แล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ บอกนะครับ ผมตะบี้ตะบันฟาร์มมาก สังเกตดูเดี๋ยวมันสิ่งของอยู่ข้างหลังหัวผมนะครับ ดูนะ สาม สอง หนึ่ง อะจึ๊บ เห็นอะไรไหมครับ ฟักทอง ฟักทองเป็นพันครับผม เป็นพัน <laughs> หนักมากบอกเลยนะครับ บอกเลยว่าฟาร์มจนเวลขึ้นจนได้ จนได้คาถามาขนาดนี้นะครับ มันก็ไม่ธรรมดาแล้ว สาเหตุที่ผมฟาร์มตั้ง หนึ่งพัน เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปแลกของกันนะครับ ที่อีเวนต์ฮาโลวีน ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ ช่วงนี้ยังมีอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยไปเนี่ย อีเวนต์มันจบหรือยังนะครับ ถ้าอีเวนต์จบแล้วก็ แสดงความเสียใจกับผู้ที่อยากจะได้แล้วก็ทำไม่ทันด้วย ผม <laughs> ผมพยายามเร่งแล้วจริงๆนะครับ เอาละ ไปกันนะครับ จืบ เตรียมฟังเสียง jump scare ครับผม <laughs> เข้ามาทีไรนะผมชอบมากไอเสียงเนี้ยนะครับ เอาล่ะเราก็จะมาแลกของกันนะครับ ขอทางหน่อยพี่ หนึ่งพัน นะครับผมแลกอะไรได้บ้าง หนึ่งพัน เนี่ย แลกนกอีกาได้นะ แต่ผมไม่แลกนะครับ แลกเงินก็ได้เห็นไหมครับ เป็น สามหมื่น เลยนะ สิ่งที่ผมอยากได้นะครับก็คือ Witch Broom หรือก็คือไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดของแม่มดนะครับ ซึ่งมีอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งที่ผมพูดว่ามันคือไม้เท้า มันคือไม้กวาดนะ ลิ้นผมพันนะครับ <laughs> บางอย่างผมรู้แหละ อย่างเช่นผ่านใยแมงมุมผมผ่านใยแมงมุมอะแต่ผมก็ไปพูดว่าผ่านแมงมุมอะไรประมาณนี้ครับ คือผมรู้นะมันคืออะไรแต่คำพูดที่ออกไปมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม สามารถแลกบีเทอร์ได้นะ แต่ว่าผมจะแลก Witch Broom นะครับ เรียบร้อย Witch Broom ไม่ใช่อาวุธนะครับ มันคือยานพาหนะของเรานั่นเองนะครับ มันคือไม้กวาดนะครับ ติดตั้งแทนน้องหมาดูนะครับ เฮ้ย ให้มันสมกับเป็นจอมเวทหน่อยนะครับ จอมเวทต้องขี่ไม้กวาดนะครับ เราจะบอกลาหมาตัวน้อยของเราแล้ว เอาล่ะ เปลี่ยนยกเซตเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปโซน โซนป่าสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้นะ เราจะตรงตามทางไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ปึ๊บ เลี้ยวมาทางนั้นเลยนะครับ ต้องดูทางด้วย ถ้าไม่ดูทางอาจจะชนได้นะครับ ชื่อขึ้นหลังคาก็ขึ้นได้นะ <laughs> แต่ตกก็เจ็บเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าไม้กวาดจะลอยอยู่ แต่เราตกก็เจ็บอยู่ดีนะครับผม อ่าสลามตัวนู้นนะครับ อ่าชมวิวไปนะครับ เราจะผ่านแล้วนะ จะผ่านทางแล้วเห็นไหมครับ จะผ่านทางแล้ว เตรียมตัวเข้าสู่โลกใหม่กัน เดี๋ยวเดี๋ยว กอบลิน กอบลินปล้นเสบียงรถครับผม ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ เพื่อความถูกต้องเราจะต้องจัดการครับผม นี่ เฮ้ย แรงขึ้นเยอะ ปึ๊บ เออ แรงขึ้นเยอะเลยครับผม หลังจากที่มีไม้เท้าเลเวลหก สองชิ้นก็แรงขึ้นเยอะ ตอนนี้เราเข้ามาเขตป่าเหลืองแล้วนะ ป่าเหลืองคือทุ่งข้าวสาลีนะครับ อย่าลืมไปที่แคมป์ไฟก่อนเลยนะครับ ใน minimap มีจุดแคมป์ไฟบอกนะครับ ตั้งค่าแล้วนะครับ จำได้หรือเปล่าว่ามีที่ไหนบ้าง Hilltop ใช่ไหมครับ ห้องสงครามของผู้บัญชาการแบท แคมป์ป่าลึกที่มีน้องตัวเขียวที่ผม drop คาถานะครับ Middle Blue ที่เราชอบไปบ่อยๆนะครับผมทำ quest ประจำวันนะครับ และจุดล่าสุดคือทุ่งข้าวสาลีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำ quest กันทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สามสี่ quest ตรงนี้เลย ทีเดียวให้มันหมดไปเลยดีไหมอ่าหมดไปเลยเนาะของทุ่งหญ้าสีเหลืองเนี่ย คลิปเดียวเอาหมด สี่ จุดนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
Okay.
นี่นะ ป่ะถ้าไหวนะครับ วงเล็บว่าถ้าไหว quest แรกก็เอาจากคนนี้เลยนะครับ quest นี้ก็น่าจะให้ไปหาของนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกจะให้หาของนะครับอ่ะหาของครับผม คลิป <laughs> คลิปอะไรล่ะ quest นี้ quest นี้ให้เราไปหาของนะครับ คือตามหาหนังสือที่หายไปนะครับ ถ้าใครอ่านนะครับ หนังสือจะอยู่ตามหินนะครับ หินก้อนใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปหาหินก้อนใหญ่ แต่ระหว่างทางผมเห็น ใครที่เห็นลักษณะนี้ก็มาเก็บด้วยนะครับ เป็นเคียวนะครับ ได้เคียวมา แต่เราไม่ได้เล่นเคียวนะ เรารับ quest มาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาหนังสือกันนะครับ หนังสืออยู่ตรงไหนก็ตามมาได้เลยครับผม อยู่ตรงก้อนหินนะครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ เราก็มองไปเลยนะครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ ตรงไหนพอจะเป็นหินใหญ่ได้บ้าง ตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับผม ลองมองฝั่งนู้นดูมีไหมในทุ่งหญ้านี่แหละ นี่ครับผมแถวนะคือก้อนหินก้อนใหญ่ เราก็จะหาบริเวณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอนะ เห็นไหมครับ หนังสือ เห็นยัง หนังสือตกอยู่นะครับ ด้านหน้าเขียนว่าสารานุกรม monster ระดับเสียงหนึ่งนะครับ ระดับเสียงหนึ่งก็คือคือ วี โอ แอล เป็นตัวย่อนะครับ แบบเล่มที่หนึ่ง แต่มันแปลแบบนี้ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะ เก็บ แล้วเราก็กลับไปส่งนะครับผม ไม่ยากนะครับ quest นี้ ชื่อ โอเคครับ เราก็กลับมาส่งนะครับผม เราก็จะได้ ability ใหม่มานะครับผม คืออัพค่าความฉลาดนะครับ เฮ้ย ในหนังสือเป็นอะไรเนี่ย <laughs> โชว์ให้ดูแว็บเดียวเองเมื่อกี้ ได้ ability boost สติปัญญานะครับ ความชาญฉลาดเพิ่มมาอีก ห้า ซึ่งเราต้องการอยู่แล้ว เพราะเราเป็นนักเวท เพราะฉะนั้นติดตั้งลงไปในสล็อตเราเลยนะครับ ต่อไป quest ที่เราจะทำ อ่า quest ไหนก่อนดี ตรงนู้นเหรอ อ่ะ ไปตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็น quest อยู่ในถ้ำนะครับผม ตรงนี้ นี่ครับผม เป็น quest ในถ้ำ ผมว่ามันลึกลับไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนดีกว่า ผมว่าถ้าอยู่ในถ้ำเนี่ย พิศวงแน่นอนนะครับ เอาละครับผม เราก็มาถึงที่ใน quest ที่สองกันแล้วนะครับ เราก็ทำการคุยกับนักผจญภัยคนนี้เลยนะครับ ก็คือมีผึ้ง มีผึ้งนะครับ มาทำลายรถ รถขนส่งสินค้านะครับ อ้าวอ้าว กดผิดนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นตัวอย่างว่าใครรีบกด รีบกดอย่างเดียว คือบางทีเขาอาจจะเอาคำว่าออกไว้ข้างบนก็ได้ เราก็กดด้านล่างนะครับ กดด้านล่างเนาะ ผึ้งหนึ่งตัว กำจัดผึ้งหนึ่งตัวนะครับ ฉันสามารถจัดการผึ้งได้นะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ ผึ้งก็คืออยู่ด้านหน้านี้ครับ คือคนนั้นน่ะไม่กล้าเอารถเข็นเข้าไปเพราะว่ามันมีผึ้ง นั่นไงครับ ผึ้งยกดัมเบล น่าจะแข็งแกร่งน่าดู
Okay.
แต่ฉันน่ะไม่ไม่สนใจหรอกว่าแกเป็นใคร Fireball เอาละครับ โอ้โห อุ้ย รุนแรงครับผม รุนแรง ปึ๊บ นี่ครับ เรา โอ้ย ตัวนี้ไม่มีเท้า เล็งยากครับผม เล็งยากมันไม่มีเท้า ผมจะเล็งตรงไหนมันเป็นเท้าได้บ้างเนี่ย Fireball เอา เอากลับไปรีเลือด ตรงนี้วิธีผ่านง่ายๆก็คือ
Nope.
ขึ้นมาบนนี้ครับผม ใช้วิธีเดียวกับ Night Stalker ได้เลยนะ เมื่อกี้ผมสู้ให้มันดูเป็นเรื่องยากไปงั้นแหละครับ จริงๆเราก็ตีแบบนี้ก็ได้นะ เพราะมันโหดมากนะครับตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีคนมาช่วยครับผม มีคนมาช่วย Fireball อ้าว เฮ้ย มีคนมาช่วยเร็วขึ้นเยอะเลย เสร็จแล้วครับผม กลับไปส่งนะครับ โห อัศวินขี่ม้าดำมาจากไหนไม่รู้มาช่วยเรานะครับ
Wow.
เขาเคลียร์แป๊บเดียวจบเลยอะ โหดจังอะ อุ้ย หัวม้าพี่บัง โอเคครับผม เราก็ได้โล่มานะครับ เป็นอาวุธชนิดใหม่นะ เพราะว่าเรายังไม่เคยได้โล่มาแบบฟรีๆนะครับ ถ้าไม่นับโล่ของเห็ดนะครับ นี่เป็นโล่ชิ้นใหม่ แล้วเราก็ได้ดาบมาด้วยนะครับ quest ต่อไปอยู่บนบ้านตรงนี้เองนะครับ เราก็เดินมาเลย ซุปเปอร์ไซย่าอีกแล้วนะครับ แถวนี้มีแต่ชาวไซย่าทั้งนั้นเลย เขาให้เราไปหาอะไรนะ ผมลืมอ่าน หมาป่ามั้งครับ น่าจะให้โจมตีหมาป่านะครับ โอเค ไปโจมตีหมาป่ากันนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้ skill อะไรมาหรือเปล่านะ ไม่ชัวร์นะครับ อ๋อ เหมือนได้ skill ของสายกายภาพมานะครับ อ่า สายกายภาพเนาะ แต่เราเป็นเวท เอาละ เราไปโจมตีหมาป่ากันนะครับ หมาป่าที่นี่ก็มีเยอะอยู่นะ นี่ครับผม ตรงนู้นก็มีครับผม อุ้ยพอขี่ไม้กวาดมันมีแสงด้วยอ่ะ อุ้ยคุ้มนะ คุ้มกับที่แรกมาดูครับ มีแสงแบบนั้นเลยอ่ะ ตอนกลางคืนก็คือแบบจะสว่างไสวอ่ะ มันก็ไม่เชิงสวายมันหลอนนะครับ มันจะเป็นไฟแบบสลัวสลัวน่ากลัวน่ากลัวครับ เนี่ย เฮ้ยสวยนะดูดิ อาณาเขตกว้างมาก มีคนกำลังทำ quest เดียวกับเราอยู่นะครับ กำลังขี่ม้าอยู่ น่าจะ quest เดียวกับเราเลยแหละ เพราะว่าการตี monster อ่า ตีผึ้งก็ตีตัวเดียวกันกับเรานะครับ เฮ้ย แบ่งผมหน่อยพี่ โอเคได้ได้อยู่ เราจะต้องฝึกนะครับ ฝึกการโจมตี monster เสร็จรีบกด ขี่ม้านะครับ หรือขี่ยานพาหนะให้เร็วนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการเคลื่อนที่นะครับ นี่ครับ พอลงแล้วก็ตีนะครับ พอตีเสร็จขี่ใหม่นะครับ แบบนี้ อ่า ต้องฝึกเอาไว้นะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มชำนาญเนี่ย หายากนะ หาจนเช้าแล้วเนี่ย หาจนจะเช้าแล้วหมาป่าเนี่ย น่าจะมีคนมาทำ quest พร้อมกันหลายคนนะ เลยไม่พอให้เราตีนะครับ หมาป่า ยี่สิบ ตัวเลยเหรอ เอาละครับผม ผมว่าในระหว่างนี้นะครับ มี player กำลังทำ quest ซ้ำซ้ำกับเราเนี่ย เราต้องไปทำ quest อื่นก่อนครับ ให้เขาทำ quest ของเขาให้เสร็จก่อนนะครับ ส่วนเราก็ เข้ามาในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็น quest ที่สี่นะครับ จะได้ skill จำเป็นนะครับ skill เนี้ยใบมีดร้ายนะครับ เป็น skill จำเป็นของสายกายภาพนะครับ ผมบอกไว้เท่านี้แล้วกัน quest จะให้เราเอาชนะราชากอบลินนะครับ หรือกษัตริย์ของกอบลินนั่นแหละนะครับ ระวังตกนะ ถ้าตกก็ได้ไปเจอกับบอสเลยนะครับ ไม่ต้องเจอกับลูกกระจอก แต่ถ้าไม่ตกก็ต้องเจอกับลูกกระจอกนะครับ ตรงนี้ก็เดินระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีกอบลินต้องเคลียร์ทางนะครับ แล้วทางนี้เหมือนจะมีทางลับไปที่อื่นด้วยครับผม มีทางลับด้วยนะ ลองดูนะครับ ถ้าลงไปเนี่ย ไปตีบอสเลยนะครับ เฮ้ยมีคนตีอยู่หรือเปล่าอะ เฮ้ยมีคนตีอยู่เหรอ ไปช่วยกัน เฮ้ยถ้ามีคนตีเราต้องช่วยครับ มามาเพราะไหนๆ quest มันก็อันเดียวกันอะ โอ้ยจะตุยเอา ตุยเอาจะตุยเอา เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด นี่ครับผมราชากษัตริย์เราต้องช่วยกันนะครับ เออเออเออเอาเลย ได้ไหม ได้ครับผมได้ quest นี่ต้องแบบนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ โบกมือ bye bye ด้วย <laughs> อ่าถ้าเมื่อไหร่ที่เจอ player กำลังตีพวกบอสนะครับ ให้เราไปตีก่อนนะ เพราะถ้าเราตีคนเดียวผมว่าอาจจะลำบากก็ได้นะครับ โอ้โห งานยุ่งแล้วแบบนี้ อ่า ทางนี้เป็นทางอื่นนะครับผม เป็น เป็นอีกทางนึงอ่ะ เป็น เป็นทางอื่นนะครับ เราลองมาดูนะ ทางนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นทางลับนะ จะนำพาเราไป ไปแคมป์ไฟนะครับ อ่า เป็นการลัดไง จริงๆไม่ใช่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ตรงนั้นมันมีทางลับอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าโอ้ย มึนมึนแป๊บนึงนะครับ เพียงแต่ว่าผมอ่ะไม่ชินกับการควบคุมไม้กวาดครับผม อาจจะบินร่วง ผมออกมาตีหมาป่าเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับอ่ะเข้าไปใหม่ จริงๆแล้วมันคือวิธีลัดในการขึ้นมาบนแมปต่างหาก เราก็จะส่ง quest นี้ได้นะครับ <laughs> จบเลย นี่ครับได้ skill แล้วแถม level up ด้วยนะครับ ลงไปที่สติปัญญาเลยนะครับ โอเค เอาใหม่เอาใหม่มา ผมต้องสังเกตก่อนว่าไม้กวาดเนี่ยมันจะร่วงตอนไหนนะครับ อาชิบ <laughs> ต้องดูก่อนบางทีผมผมต้องเล็งให้ดีอะ ไม้กวาดมันไม่เหมือนม้าครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้ามาทางนี้นะ เข้ามาทางนี้นะครับ อาชิบ เอาอีกแล้วชีวิตผม <laughs> เอาอีกแล้ว กลับไปใหม่ครับผม โอ้ยชีวิตชีวิตรันทดมากไม่เป็นไรครับมามาทางเดิม มันมืดมากเลยนะมันมองยากครับผม ดูนะมาดูกันผมจะผ่านไหม ฮึบ โอเครอดอยู่รอดอยู่นะครับ ถ้าเสี่ยงผมแนะนำว่า ถ้าเสี่ยงเปลี่ยนเป็นม้านะครับม้านี่คือกระโดดง่ายที่สุดแล้วนะครับ ม้าคือจะกระโดดง่ายแล้วตัวดำๆด้วยโอ้โห แต่ละอย่าง ม้าม้าจะกระโดดง่ายที่สุดนะครับ นะให้ดูขาหลังม้านะครับ ชึบอ่าถ้าขาหลังม้ามันจะสุดตรงไหนแปลว่ามันมีขอบเขตแค่นั้นแหละนะครับ ตรงนี้นะครับ ฮึบโอเค แล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่าพวกทางเร้นลับอ่ะมันจะต้องมีของตอบแทนนะครับ ให้เรานึกไว้เลย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเห็นไหมครับ ได้รับดาบคุ้มไหมเนี่ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับ เมื่อเราลงกลับมาโอ้โห โอ้ยใจเย็นๆพี่ใจเย็นโอเคครับ ฮิวเลือดก่อน เมื่อเราลงกลับมาเราก็ กลับไปทางเมื่อกี้นะครับที่เรากำลังจะไปแต่เราไม่ได้ไปสักทีเนี่ยทางนี้นะครับ เราจะไปทางนี้นะ อืม ใช่ทางนี้ปะเนี่ย เออทางนี้ทางนี้ครับผม ทางนี้นะ มันมันใช่ไหมผมไม่รู้ หรือมันก็คือทางลงนั่นแหละ อ่ะลองมั่วดูครับผม ฝึกการปากั้ว ผมว่ามันก็คือทางเดิมนี่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ โอ้เข้าไปในห้องลับเพื่อไปเอา ดาบอันเดียวอะนะ มันคุ้มไหมเนี่ย เออนะครับมันก็ประมาณนั้นนะเราลองตีอีกรอบหนึ่งนะ ไหนๆลงมาแล้วยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ Fireball เออเอาเจ็บสิเจ็บสิบอสอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย skill ใหญ่ครับผม skill ใหญ่ เฮ้ยคนเดียวไหวคนเดียวไหวนั่นคนเดียวไหวครับผม เออนี่ถึงไม่มีเพื่อนช่วยก็ไหวอยู่นะครับ โอเค ปะกลับครับผม <laughs> มาทำไม หรือถ้าใครสำรวจเจออะไรมากกว่านั้นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ เดี๋ยวผมย้อนกลับมาสำรวจใหม่นะเผื่อผมตกหล่นอะไรบางทีมันรีบอะด้วยความที่ถ้าคลิปนานมันจะ render ช้านะครับ มันจะโหลดนานมากๆเลยนะครับ อึ๊บ โอเคจังหวะนี้ก็ เคลียร์หมาป่าส่ง quest นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายมา ซ้อมซ้อม Thunderbolt <laughs> ไม่ลืมที่จะ Thunderbolt นะครับ โอเคครับผมเรามาส่ง quest นะครับ กับชาวดาวไซย่า skill ที่เราจะได้มาใหม่นั่นก็คือ skill ยั่วยุนะครับผม เอาล่ะเรามาดูกันว่า skill ยั่วยุ ต้องใช้ค่าพลังชีวิตสิบในการใช้นะครับเป็นการ ยั่วยุศัตรูให้เข้ามาโจมตีเรานะครับซึ่งเหมาะกับสายแท้งถือโล่มากๆเลยนะครับ skill นี้นะ ใครที่เล่นแท้งก็อย่าพลาดเลยนะตรงนี้นะครับนะ มาเก็บ quest กันด้วยนะครับผม อ่าเอาละครับผมและจากที่ ตกลงกันไว้นะครับคลิปนี้เคลียร์สี่ quest ก็ครบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปต่อไปผมจะเริ่มไปโซน อ่าโซนล่างก่อนแล้วกันเนาะป่าเหลืองเข้มนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเคลียร์ประมาณ สามสี่ quest นี้แหละนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่า มันทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ติดตามผมอยู่หรือชอบในการทำคลิปแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าอยากให้ ทำอะไรต่อนะครับผมขอบคุณมากๆเลยถ้าผมพลาดตรงไหนบอกได้นะว่าจุดตรงนี้ผมพลาดไปอะไรแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ